เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เรามาดูสปอยนะครับผมสำหรับ map Fisch ที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาใหม่ภายในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับผมเวลา 2 ทุ่มนะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นลิงก์Discord ของเกมเลยตรงๆเลยนะครับผม ก็นี่ตรงลีกนะครับ นี่ลีกใหม่นะครับผม อันนี้คืออะไร ฮะ อันนี้ผมก็ยังไม่ดู คืออะไรอย่างนั้น อุ้ย มีเสียงประตูด้วย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย แล้วก็เหมือนมันเป็นห้องที่เบิร์ดเคใช่ไหม แล้วก็อันนี้คือ Do you think the tree a little too big? I can see maybe see โอ้ง่ายๆถ้าดูจากภาพนะ มันจะเป็นเหมือน มีคริสตัล แล้วก็มีอะไรนั้น มีเหมือนเป็นกรวยหรือแคมป์ก็ไม่รู้อะข้างใต้เลย ล่างๆหน่อยนะครับผม เศษคริสตัลเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนั้นน่าจะเป็นบ่อน้ำเอาไว้ตกปลาสักที่ใดที่หนึ่งแน่เลย เอามาดูภาพสปอยที่2นะครับผม รหัสล็อก มันมีรหัสให้ไขกุญแจ หรือว่ามันเชื่อมต่อภาพแรกหรือเปล่า ถูกไหมอ่ะ ผมว่ามีโอกาสใช่อยู่แหละมั้ง มั้งนะ ผมว่ามีโอกาส นี่ลีกใหม่ครับ วันนี้ตอนตี 2นะครับผม เป็นลีกเกี่ยวกับเรือดำน้ำเนาะ แล้วก็มีแบบเครนด้วยนะครับผม เอ๊ะแต่ทำไมมันตั้งอยู่ที่โรสลิดอ่ะ มันก็อยู่ข้างๆกันนั่นแหละครับผม ก็น่าจะเป็นบ่อน้ำมันที่เราเจอกันไปเมื่อนานมาแล้วนะครับผม เจอกันนานแล้วแหละ อันนี้คือลีกเก่าเนาะ ก็ตอนนี้ลีกใหม่มีแค่อันนี้นะครับผม อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้นะครับผม ก็ต้องรอดูต่อไปในอนาคตว่าลีกจะเป็นยังไงต่อนะครับผม ก็เดี๋ยวถ้ามีลีกอะไรคืบหน้ามาเพิ่มก็เดี๋ยวผมมาแจ้งรายละเอียดให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม โอเคครับ เอาเป็นว่าในคลิปนี้ต้องจบไปเพียงเท่านี้กันแล้วกัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม